Where we are going to?
Logan and Mason's house.
Ooh, where are they now?
Far away.
Far away? Are you excited?
Yes.
How do you feel now?
Warm.
Warm.
And not and beautiful.
Beautiful. Uh, okay. You want to tell something to Mason and Logan?
Yes. I mean no.
No. <laughs> You have to say see you soon.
See you soon.
<laughs>
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better
สวัสดีค่ะ สวัสดีจากแคนาดานะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ อี พี นี้ค่ะ เราก็จะพาทุกคนมาที่เมืองแฟรงคลิงตันนะคะ ซึ่งเป็นจุดหมายแต่ว่ายังไม่ใช่ปลายทางของเราในทริปนี้นะคะ เพราะว่าทริปนี้ของเราเนี่ยปลายทางจริงๆอยู่ที่เมืองเซนต์จอห์นนะคะ เพราะว่าเราจะไปเยี่ยมน้องสาน้องสาวของคุณจิวค่ะทุกคน ไม่ได้ไปหาเขานานแล้วนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยมีแต่เขามาหาเราที่แกรนด์ฟอลส์นะคะ ทุกเทศกาลเลยค่ะ เขาก็จะมาเยี่ยมครอบครัวเรานะคะ มาเยี่ยมคุณปู่คุณย่าค่ะนะคะ วันนี้ค่ะเราหยุดพอดีนะคะ เสาร์อาทิตย์ก็เลยชวนกันมานะคะ เพื่อที่จะไปเยี่ยมเขาที่เซนต์จอห์น แต่ว่าก่อนที่จะไปถึงที่เซนต์จอห์นเนี่ยเราก็มาแวะที่เมืองเฟรดริกตันก่อนนะคะ ซึ่งเป็นเมืองหลวงของนิวบรันวิกนะคะ มาที่เนี่ยค่ะ ร้านขายพวกฮาร์ดแวร์ พวกอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ตามสไตล์ค่ะ คุณจิวนะคะ เขาก็ชอบมากเลยแนวนี้นะ ไม่ว่าไปเมืองไหนนะคะ ถ้ามันมีพวกร้านฮาร์ดแวร์ต่างๆเนี่ย จะชอบแวะค่ะทุกคนนะ ไม่ซื้อก็แวะ ขอให้ได้แวะนะคะ ขอให้ได้ดูตามประสานะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่านางซื้ออะไรอยู่นะคะ อ่า ตาม ตามสไตล์นะคะ <laughs> เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะ เราก็จะไปที่ไหนต่อ อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ นี่ก็คือบรรยากาศของเมืองเฟรดริกตันนะคะ ซึ่งเป็นเมืองหลวงของจังหวัดนิวบรันวิก จังหวัดที่เราอยู่นี้นะคะ ถามว่าเมืองหลวงอยู่ห่างไกลจากบ้านเราไหมนะคะ ก็ไม่ไกลสักเท่าไหร่ค่ะทุกคน แต่ถามว่ามาบ่อยไหม ก็ไม่ได้บ่อยนะคะ เนื่องจากว่าสภาพภูมิอากาศนะคะ ไม่เป็นใจค่ะ อย่างที่รู้ๆกันนะคะ ว่าที่แคนาดาเนี่ยหน้าหนาวค่อนข้างจะยาวนาน แล้วย่านนี้แถวนี้หน้าหนาวก็ไม่เหมือนชาวบ้านเขาอีกนะคะ ค่อนข้างจะยาวนานค่ะ เอ่อ เนื่องจากว่ามันอยู่ติดกับชายแดนนะคะ ของประเทศสหรัฐอเมริกาเนาะ บางครั้งเนี่ยก็ได้รับอิทธิพลนะคะ จากอากาศทางฝั่งนู้นด้วยนะ ทำให้มีพายุหิมะเข้ามาบ่อยมากนะคะ การเดินทางเนี่ยมันก็ไม่สะดวก ดังนั้นค่ะ ถึงอยากจะมานะคะ ก็ไม่ได้มานะคะ ก็ต้องรอเนี่ยแหละค่ะ รอหน้าสปริง หน้าร้อนนะคะ ในวันที่เราถ่ายคลิปอยู่นี้เป็นกลางเดือนเมษายนแล้วนะคะถือว่าเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมมากๆในการเดินทาง ครอบครัวของเราก็เลยเดินทางมาช่วงนี้นะคะจุดหมายปลายทางก็อยู่ที่เมืองเซนต์จอห์นนี่นะคะ แต่ว่าก่อนที่จะไปถึงเมืองเซนต์จอห์นเนี่ยเราก็มาที่นี่ก่อนนะคะนะช่วงนี้ผู้คนเขาก็เดินทางนะคะเยอะมากขึ้นออกมาเดินเล่นก็เยอะนะคะ สังเกตตามข้างทางนะคะก็จะเจอคนนะคะ แต่งตัวสบายๆกันนะคะ ไม่ต้องใส่แจ็คเก็ตหนาๆเหมือนในช่วงที่ผ่านมาแล้วนะคะ หลังจากที่ ได้ที่จอดรถนะคะ เราสามคนพ่อแม่ลูกก็พากันนะเดินชมเมืองค่ะนะเหมือนปีที่แล้วนะคะ ปีที่แล้วก็มาแบบนี้นี่แหละค่ะนะคะกะว่าจะไปเดินหาร้านกาแฟนั่งเล่นชิลๆนะคะ เนื่องจากว่าเมืองแกรนด์ฟอลส์ของเราเนี่ยมันก็มีแค่แมคโดนัลล์กับทิมฮอร์ตันนะคะ ไม่มีร้านคาเฟ่แบบน่ารักน่ารักให้นั่งนะคะ <laughs> พอเข้ากรุงซะหน่อยนะคะ เข้าเมืองหลวงเนี่ยก็ต้องหาอะไรทำที่มันแปลกแล้วก็แตกต่างจากเมืองที่ตัวเองอยู่นะคะนี่แหละค่ะวิถีชีวิตของเราที่แคนาดาวันที่เราถ่ายคลิปอยู่นี้นะคะ อุณหภูมิประมาณสักแปดองศาได้นะสำหรับเราเราก็ถือว่ายังหนาวอยู่นะคะ เพราะว่าคนไทยเนาะถ้าจะให้อากาศร้อนนะคะจริงๆมันต้องสามสิบอัพนะคะ แต่สำหรับฝรั่งนี่เขาก็คงไม่ไหวนะคะสามสิบนี่ถือว่า ร้อนมากๆสำหรับเขาแล้วนะคะเขาก็จะไม่ค่อยออกมากันถ้าสามสิบองศาขนาดนั้นนะคะอุณหภูมิประมาณสักแปดองศาสิบองศาเนี่ยถือว่ากำลังดีสำหรับเขาค่ะนี่นะคะบรรยากาศร้านกาแฟร้านนี้เราก็มาเมื่อปีที่แล้วนะคะบรรยากาศก็ยังเหมือนเดิมค่ะทุกคนนะบรรยากาศน่ารักดีนะรู้สึกว่าเจ้าของเนี่ยจะเป็นคนเอเชียนะคะถ้าจำไม่ผิดน่าจะเกาหลีนะคะเท่าที่เคยได้คุยกับเขานะนี่แหละค่ะทุกคนหลังจากที่กินกาแฟเสร็จเราสามคนพ่อแม่ลูกก็พากันออกมานะคะเดินเล่นอีกครั้งหนึ่งนะเดินสำรวจเมืองไปเรื่อยๆค่ะ ให้ทุกคนดูบรรยากาศไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ออกจากร้านกาแฟนะคะ เราสามคนพ่อแม่ลูกก็มาที่ Canadian Tire ค่ะ ซึ่งเป็นร้านค้าวัสดุก่อสร้างขายพวกฮาร์ดแวร์อะไรต่างๆเนี่ยขนาดใหญ่นะคะ มีสาขาอยู่ทั่วประเทศเลยค่ะ สาขาที่แกรนด์ฟอลส์ก็มีนะคะ แต่ว่ามันจะมีขนาดที่เล็กมากๆเลยเนาะ เนื่องจากว่าแกรนด์ฟอลส์เนี่ยมีประชากรแค่ ห้าหกพัน คนเองนะคะ มันก็เทียบไม่ได้อยู่แล้วเนาะกับสาขาที่เฟรลิงตัน ซึ่งเป็นเมืองหลวงของจังหวัดนิวบรันวิกนะคะ สาขาเขาก็ใหญ่โตค่ะนะตื่นตาตื่นใจนะคะสำหรับอย่างเราเนี่ยก็ไม่ค่อยได้มาสักเท่าไหร่เนาะ <laughs> เห็นอะไรก็รู้สึกตื่นเต้นไปหมด อ่ากวินนี่โอ้โหแค่เห็นตึกเนี่ยก็ทักซะแม่แบบว่าแม่อายเลยนะคะ <laughs> คนรอบข้างพอเขาได้ยินกวินแบบเอ่อได้ยินกวินบอกว่าอู้มามิตึกมันใหญ่โตจังเลยอะไรอย่างเงี้ยที่บ้านเราไม่มีเนี่ยคนรอบข้างนะคะที่เขาได้ยินเนี่ยเขาก็อมยิ้มนะคะเอ็นดูนะคะอ่าจะบอกว่าบ้านนอกเข้ากรุงเนี่ยก็ไม่ผิดสักเท่าไหร่นะคะทุกคนคุณสามีเนี่ยเขาก็ชอบนะคะในการที่จะมาสำรวจข้าวของเครื่องใช้ในร้านวัสดุก่อสร้าง ไม่รู้นะคะว่าพ่อบ้านบ้านอื่นเป็นเหมือนกันหรือเปล่าแต่ว่าพ่อบ้านบ้านนี้เป็นนะคะ ชอบมากคือซื้อไม่ซื้อไม่รู้แหละแต่ว่าขอให้ได้สำรวจนะคะพวกเครื่องมืออุปกรณ์อะไรต่างๆเนี่ยเต็มบ้านค่ะใช้ไม่ใช้ไม่รู้นะคะจริงๆเขาน่าจะใช้แหละแต่เรามีความรู้สึกว่าเธอจะซื้อเยอะไปไหนอันนี้มันใช้แทนกันไม่ได้เหรอเขาก็บอกไม่ได้ใช้แทนกันไม่ได้มันจะต้องเป็นเครื่องมือพิเศษเครื่องมือเฉพาะอะไรอย่างนี้นะคะอ่ะก็ว่ากันไปนะคะความสุขของใครของมันเนาะอย่างเราเองเนี่ยก็มีความสุขในการ เดินเลือกซื้อข้าวของเครื่องใช้แบบในครัวนะคะพวกจานชามอะไรต่างๆเนี่ยชอบนะคะไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรแต่ขอให้ได้ดูนะดูคอลเลกชันของมันนะคะ <laughs> เออต้องเข้าใจกันเนาะอยู่ด้วยกันมันถึงจะอยู่ด้วยกันนานนะคะเนี่ยค่ะเข้าใจในความแตกต่างของกันและกันนะคะส่วนคุณลูกนะก็ไม่มีทางเลือกนะคะพ่อแม่ไปไหนก็ต้องไปด้วยค่ะนี่นะคะและแล้วนะหลังจากที่ออกมาจากร้านวัสดุก่อสร้างเราก็มาที่นี่ค่ะร้านเอเชียนะคะซึ่งก็อยู่ที่เมืองเฟรลิงตันนี้แหละค่ะปีที่แล้วเราก็มานะคะร้านนี้เป็นร้านที่ไม่ได้ใหญ่โตอะไรค่ะทุกคนข้าวของถามว่าเยอะไหมนะคะถ้าเทียบกับเมืองใหญ่ๆเมืองอื่นก็ไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่ค่ะแต่ก็พอจะมีของที่เราต้องการ ก็พอได้นะคะนะส่วนราคาอย่าไปคิดมากค่ะนะคิดว่าเขาก็มีต้นทุนเหมือนกันนะคะเขาค้าเขาขายเขาก็ต้องได้กำไรนะคะถ้าเราคิดว่าอันนั้นก็แพงอันนี้ก็แพง ก็คงจะไม่ได้กินอะไรนะคะ <laughs> ที่แกรนด์ฟอร์เนี่ย พวกเครื่องปรุงอะไรต่างๆเนี่ยมันมีแต่แบบพวก basic basic นะคะ อย่างซอสอะไรอย่างนี้นะคะ มีนะคะ แต่ถ้าเป็นพวกอะไรที่มันเฉพาะเจาะจงจริงๆเนี่ยไม่มีนะคะ เนื่องจากว่าแกรนด์ฟอร์บ้านของเราเนี่ยคนเอเชียไม่ค่อยอยู่เยอะนะคะ ต้องมาที่เมืองใหญ่ๆนะคะ ที่เมืองเฟรดริกตัน หรือไม่ก็เมืองเซนต์จอห์นนะคะ เมืองของน้องสาวนะคะ น้องสาวของจิวอะค่ะนะร้านที่นั่นก็ค่อนข้างจะใหญ่เหมือนกันนะคะนะถ้ามีเวลาเราก็กะว่าจะไปสำรวจนะไปซื้อร้านเอเชียที่เมืองเซนต์จอห์นเช่นเดียวกันค่ะทุกคน แต่ที่แน่ๆก็มาแวะที่นี่ก่อนนะคะนะคะ ก็ซื้อไปที่นี่ก็หมดไปประมาณ เกือบสองร้อยเหรียญนะคะ จริงๆอยากจะได้มากกว่านี้ แต่เนื่องจากว่าของเขามีน้อยค่ะทุกคนนะคะ ก็เลยซื้อได้แค่ประมาณสองร้อยเหรียญนะคะ นะคะ ให้ดูนะหัวอกคนไทยนะคะ อยู่ต่างแดน ความสุขอย่างหนึ่งก็คือการที่ได้มาเดินสำรวจร้านเอเชียนี่แหละค่ะ ไม่ได้กลับเมืองไทยแต่ว่าอยู่ท่ามกลางนะคะ ข้าวของเครื่องใช้ในร้านเอเชียเนี่ยก็ฟินแล้วนะคะ มีความสุขแล้วนะคะ ถ่ายให้ทุกคนดู นะคะ เนี่ยค่ะ พวกซอสอะไรต่างๆนะคะ อะไรที่มันมีอยู่ที่แกรนด์ฟอร์แล้วเราก็ไม่ได้ซื้อนะคะ แต่ว่าอะไรที่ไม่มีเนี่ยมันก็ต้องซื้อนะคะ ไม่ซื้อก็ไม่ได้กิน <laughs> ไม่ซื้อก็อดนะ อย่าไปคิดราคาเป็นเงินไทยค่ะทุกคน ถ้าคิดแล้วมันเครียด <laughs> นะ ออกจากร้านเอเชียนะก็มาที่ห้าง เพราะว่าห้างที่แกรนด์ฟอร์มันไม่มีแบบนี้นะคะ ก็พาลูกมานะ เปิดหูเปิดตาซะหน่อยนะคะ กวินเนี่ยชอบมากๆนะคะ นะเดินสำรวจได้ทั้งวันนะ เจออะไรก็อยากจะเล่นอยากจะลองไปหมดค่ะทุกคน นะ ก็น่าเห็นใจเขานะคะ <laughs> เด็กบ้านนอก <laughs> กวินเนี่ยก็เป็นเด็กแบบ เข้าสังคมนะคะ ชอบเจอเพื่อนฝูงชอบลองอะไรใหม่ๆนะ ไม่ค่อยไม่ค่อยกลัวคนแปลกหน้าสักเท่าไหร่นะคะ เขาก็จะมีความสุขกับการได้สำรวจอะไรใหม่ๆของเขา อ่านี่แหละค่ะ ความเป็นพ่อเป็นแม่เนาะ นะ นานๆทีได้พาลูกมาในเมืองใหญ่นะคะ ก็ต้องให้คุ้มค่ะ ก่อนที่จะเดินทางนะคะ ไปเจอกับลูกพี่ลูกน้องของกวินนะคะ ลูกของน้องสาว ของคุณจิวเนี่ยแหละค่ะนะคะ ก็เป็นสองหนุ่มนะคะ โลแกนกับเมสันนะคะ สองพี่น้อง เขาโตแล้วนะคะ ห่างจากกวินเนี่ยค่อนข้างจะเยอะ เขาก็เอ็นดูน้องนะคะ เนี่ยค่ะ นี่คือบรรยากาศนะ ภายใน shopping mall ของที่นี่นะคะ คนก็เยอะอย่างที่เราได้บอกไปเนาะว่าพอสิ้นสุดหน้าหนาวแล้วเนี่ย คนที่นี่เขาก็จะออกมานะคะ ใช้ชีวิตนอกบ้านกันมากขึ้นนะคะ พากันแต่งตัวสบงสบาย อย่าง เคยใส่พวกแจ็คกงแจ็คเก็ตเนี่ยเขาก็มาใส่พวกกางเกงขาสั้นนะคะ ใส่รองเท้าแตะรองเท้าผ้าใบ แทนการใส่บูทนะคะ ก็ต้องเข้าใจเขาเนาะ เพราะว่าหน้าหนาวเขานานจริงๆค่ะทุกคน นะคะคุณสามีนี่ก็โอ้โหถือโอกาสสำรวจใหญ่เลยนะคะ ห้างบ้านเราไม่มีนะคะ ที่แกรนด์ฟอลส์ไม่มีได้มานี่ก็ต้องให้คุ้มค่ะ ในที่สุดนะคะ ครอบครัวของเราก็เดินทางมาถึงเมืองเซนต์จอห์นค่ะ เมืองเซนต์จอห์นนี่ก็เป็นเมืองที่น้องสาวของคุณจิวเนี่ยอาศัยอยู่กับครอบครัวนะคะ เขามีลูกสองคนค่ะ ก็คือพี่ของกวินนี่เองนะคะ พี่โลแกนกับพี่เมสันนะ แต่ว่าทั้งสองคนนี้เขาเริ่มเป็นวัยรุ่นแล้วนะคะ เขาก็ไม่ชอบจะออกกล้องสักเท่าไหร่นะคะ เลยไม่ได้ถ่ายหนุ่มๆด้วยกันนะคะนี่แหละค่ะ วิถีชีวิตของเราที่แคนาดานะ ครอบครัวของฝรั่งก็คล้ายๆกับครอบครัวคนไทยนี่แหละค่ะ ทุกคนเขาก็ไปมาหาสู่กันเป็นเรื่องปกตินะคะ เพียงแต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้มายุ่งวุ่นวายนะคะ หรือว่ามารบกวนอะไรกันมากมายนะคะ คือต่างคนต่างอยู่ แต่ถ้ามีวาระโอกาสนะ เขาก็จะไปเยี่ยมกันนะคะ เหมือนคนไทยนี่แหละค่ะนะคะ กวินเนี่ยก็รักอาของเขามากเลยนะคะ เพราะว่าอาใจดีค่ะ อาสปอยนะคะ <laughs> นอกจากจะมาเยี่ยมครอบครัวของคุณอากวินแล้วเนี่ย ครอบครัวของเราก็ตั้งใจว่าจะไปช้อปปิ้งกันที่ Costco นะคะ อย่างที่เราได้บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปนะคะ ว่าไหนๆก็ได้มาแล้วนะคะ ก็ต้องให้คุ้มค่ะนะคะ Costco เนี่ยไม่มีนะคะที่แกรนด์ฟอลส์ เพราะว่ามันเป็นเมืองเล็กเนาะ ก็ต้องมาที่เมืองใหญ่ๆนะคะ ไหนๆได้มาแล้วก็ต้องให้คุ้มแล้วค่ะนะคะ เนี่ยบรรยากาศห้าง Costco นะคะ หลังจากที่ พักผ่อนนะคะเราก็พากันมาที่ห้างนะคะ เนี่ยค่ะ เรื่องห้างนี่ไม่หวั่นนะคะ ถึงไหนถึงกันค่ะทุกคน <laughs> พอเข้าไปข้างในนี่ก็โอ้โหเห็นความอลังการงานสร้างของที่นี่นะคะ อยากจะมาอยู่ที่นี่แล้วนะคะ แต่คุณสามีบอกว่าพักก่อนนะ พักก่อน <laughs> ยังไงเราก็ต้องอยู่ที่แกรนด์ฟอลส์ นานๆมาทีไม่เป็นไรหรอกเธออะไรเงี้ย ไม่ใช่ว่าจะมีเงินช้อปปิ้งได้บ่อยขนาดนั้นนะ เออ ก็ถูกของนางนะคะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศภายในห้าง Costco นะคะ นอกจากมาที่ Costco แล้วเนี่ย เราก็ตั้งใจอีกนะคะ ว่าจะไปที่ร้าน ขายของนะคะ ที่นำเข้านะสินค้าจากเอเชียนะคะ ก็ต้องดูเวลาก่อนค่ะว่าอะไรยังไงนะคะ เพราะว่าคราวก่อนที่เรามาเนี่ยร้านเอเชียที่อยู่เมืองนี้รู้สึกว่าไม่น่าเข้าแล้วนะคะ ไม่ใช่ว่าร้านเขาไม่ดีนะคะ แต่ บรรยากาศนะคะ สภาพแวดล้อมรอบๆร้านนะคะ โอ้โห เต็มไปด้วยแบบคนติดยา คนไร้บ้านค่ะทุกคน เอารถไปจอดหน้าร้านนะคะ ก็กลัวว่ารถเนี่ยจะโดนทุบค่ะนะ คุณสามีเขาก็เลยบอกว่าขอคิดดูก่อนนะว่าจะไปดีไหม เราอาจจะกลับไปที่แฟรงกิงตันแล้วก็ไปแวะร้านเอเชียร้านเดิมนะคะตอนที่เรามาเนี่ยไปแวะอีกรอบหนึ่งนะคะ ถ้าเธออยากจะได้อะไรตรงนั้นก็ซื้อเลยนะคะ อาจจะไม่ได้ไปร้านเอเชียที่เมืองเซนต์จอห์นแล้วว่างั้นนะคะ ไม่อยากจะเสี่ยงค่ะ มันก็จริงนะคะทุกคน เพราะว่าได้ข่าวว่าก่อนหน้านั้นก็มีคดีอะไรอยู่นะคะ คดีแบบยิงกันหรืออะไรสักอย่างนี่แหละค่ะ ของคนแถวนั้นนะคะ ถ้าเราเอารถไปจอดเนี่ย ก็เสี่ยงนะคะว่าจะโดนทุบได้นะคะ โดนทุบกระจกรถนะคะ นั่นแหละค่ะนะแคนาดาทุกวันนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะปลอดภัยไปท่าทุกที่นะคะ เพราะว่ามีคนเข้ามาอยู่เยอะขึ้นค่ะนะคะ นี่แหละค่ะอ่ะให้ดูบรรยากาศนะภายใน Costco นะคะ คุณสามีเขาก็ช้อปปิ้งนะ ระหว่างที่นางเลือกซื้อของนะ เราก็ ถ่ายบรรยากาศนะคะ มาให้ทุกคนดูนะ ข้าวของเครื่องใช้อะไรต่างๆ เราเนี่ยอยากจะได้ผัดไทยนะคะ เพราะว่าคราวก่อนนะน้องคนไทยเนี่ยเขาซื้อผัดไทยจากที่นี่ไปฝากเรานะคะ แต่ว่าเป็นผัดไทยที่ผลิตโดยประเทศเวียดนามนะคะ แต่อร่อยค่ะทุกคน เราก็เอามาปรุงใหม่นะคะ เอามาใส่พวกถั่วงงถั่วงอกเนี่ย ถือว่ารสชาติเนี่ยใช้ได้เลยนะ ก็เดินหาอยู่นะคะ แต่ว่าไม่มีค่ะ ได้อย่างอื่นไปแทนนะคะ นี่แหละค่ะทุกคน วิถีชีวิตของเราที่แคนาดาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับทริปนี้ถือว่าคุ้มมากๆเลยค่ะทุกคนเนี่ยได้เฟอไปด้วยนะคะเนี่ยกล่องที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือกล่องเฟอนะคะ อ่า นะคะคุ้มค่ะทุกคนสำหรับทริปนี้ ได้ข้าวของเกือบครบนะคะ ถึงแม้ว่าไม่ครบก็ไม่เป็นไรนะคะ ต้องทำใจเนาะ <laughs> อยู่ต่างบ้านต่างเมืองนะ เราจะได้ทุกอย่างนะดั่งใจเราเนี่ยเป็นไปได้ยากค่ะนะคะนอกจากว่าไปอยู่ในจังหวัดหรือว่าพื้นที่ที่มีคนเอเชียอยู่เยอะๆ อันนั้นน่ะน่าจะมีครบนะคะ ส่วนนี้ก็ บางส่วนของข้าวของที่ครอบครัวของเราช้อปปิ้งมานะคะ โอ้โห Costco นี่เป็นอะไรที่อลังการงานสร้าง เหมือนแมคโครบ้านเราค่ะทุกคนนะแต่ว่ามันจะมีขนาดที่ใหญ่กว่ามากๆเลยนะคะ นะคะ เห็นอะไรก็น่าซื้อไปหมดนะคะ <laughs> ของสดของแห้งนะ มีครบค่ะทุกคนนะ นี่นะ พวกเนื้อพวกเนื้อสัตว์อะไรต่างๆเนี่ย โอ้โห เห็นแล้วนะ อยากจะซื้อแบบว่า ไปเยอะๆนะคะ เดี๋ยวคราวหน้าจะต้องเอาลังใส่น้ำแข็งมาแล้วแหละ <laughs> เพราะว่ามันถูกกว่านะคะ ซื้อไปแล้วก็ไปแบ่งนะคะ แช่ใส่ ช่องฟรีซไว้นะคะ กินได้หลายวันเลยค่ะ หลังจากที่ช้อปปิ้งเสร็จนะเนี่ยค่ะก็พากันออกมานะคะ ที่นี่ก็คล้ายๆกับแมคโครนะต้องเป็นระบบสมาชิกนะคะเขาก็จะมีคนตรวจคนเช็คนะคะ ว่ามากับใครอะไรเงี้ยคนที่จะเข้ามาได้เนี่ยต้องมากับสมาชิกเท่านั้นนะคะ เนี่ยค่ะหลังจากที่เส้นสิ้นสุดภารกิจแล้วครอบครัวของเราก็พากันเดินทางกลับแกรนด์ฟอลส์ค่ะทุกคนค้างที่เซนต์จอห์นหนึ่งคืนนะคะ หลังจากซื้อของเสร็จนะคะ ถามสารทุกข์สุขดิบกันได้ใช้เวลาร่วมกันกับครอบครัวของน้องสาวคุณสามีนะคะก็ถือว่าทริปนี้คุ้มค่าค่ะทุกคนหายคิดถึงนะคะจนกว่าเราจะได้พบกันใหม่นะคะถ้ามีโอกาสมีเวลานะก็จะกลับมาที่เมืองเซนต์จอห์นอีกครั้งอย่างแน่นอนค่ะสำหรับใครที่ผ่านเข้ามารับชมนะคะคลิปนี้ของเราเนี่ยก็ฝากนะ กดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะทุกคนเดี๋ยวทริปหน้าครอบครัวของเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนอะไรยังไงเนี่ยอย่าลืมเข้ามาติดตามรับชมกันนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องบอกว่าบ๊ายบายสวัสดีแล้วเจอกันใหม่ทริปหน้าค่ะ